สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นแม่ครัวเด้อจ้าพี่น้องจ้า ปิ้งปลาจ้าพี่น้องปลาตากแห้งเด้อจ้าอันนี้ก็คือปลาตากแห้งนะคะ พี่น้องจ้า ปิ้งกะเรามัดระวังเด้เพราะว่าหยังล่ะเพราะว่ายานมันใหม่นะจ๊ะเนาะและก็อีกอย่างนะคะ อันนี้ปิ้งปลาทำบุญนะคะ พี่น้องจ๋าพอดีมีพระนะคะ เพื่อนนะเคยอยู่วัดแถวแถวบ้านเนาะจ้ะเนาะก็เลยผ่านมานะคะ ก็เลยมาออกนะคะ มาบอกญาติโยมบอกว่าอยากจะมาฉันข้าวนะคะ ก็เลยอยู่ที่บ้านพี่สาวบ้านลุงเนาะค่ะเนาะก็เลยเตรียมนะคะ เตรียมอ่า ทำกับข้าวเฮ็ดเพลนะคะ พี่น้องรู้สึกว่าอิ่มบุญอิ่มใจซะเหลือเกินมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงรีวิวให้ทีละวิวกันแล้วกันนะคะเนาะเจฟ้าสรรหามาเล่าว่าโนหัวมวนมื้อนี้อ่าเอาวิวป่าตากแห้งนะคะ แล้วก็เอามาย่างเนาะค่ะเนาะให้กับพี่ป้านาอาเฮาได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ พี่น้องจ้านี่ก็คือปลาปากนะคะปลาแม่น้ำโขงตากแห้งแล้วก็เอามาปิ้งมาย่างนะคะเฮ็ดเพลเนาะจ้าพี่น้องจ้ารู้สึกว่าเฮ็ดไปนำมีความสุขไปพร้อมอิ่มบุญอิ่มใจไปนำจ้าพี่น้องปลากระโตใหญ่ๆค่ะ กินกับตำบักหุ่งกะแซ่บเด้อค่ะ แต่อันนี้ก็ฉันให้กับพระฉันเพลนะคะเนาะนะตามนี้แหละค่ะพี่น้องตามรีวิวให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ขาดจานตำบักหุ่งเด้อจ้าลืมเอาจานตำบักหุ่งใส่นะคะ ขอโทษขออภัยพอมาอัดคลิปแล้วอ้าวจานตำบักหุ่งหายจานตำบักหุ่งไปไหนเพราะว่าเพราะว่านะจ๊ะเนาะก็เลยบ่ได้เอามาใส่ในถาดนี้แล้วก็ถาดนี้ก็เต็มไปแล้วนะจ๊ะก็เลยให้เบิ่งเท่านี้ละค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาส่งพลังแห่งใจให้กับเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนช่วงนี้ก็บางครั้งบางคราวก็ไปหาเพื่อนซ่าซานะคะ เนื่องจากว่านะอาชีพหลักตอนนี้นะคะก็ดูแลแม่นะคะ แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะก็ยากแน่น้อยนึงแต่ก็อยากเฮ็ดคลิปให้กับพี่ป้าน้าอาเฮาเบิ่งค่ะ